ตัวโถงบันไดนะครับ เราก็จริงๆมันเป็นงานเดิมทุกอย่างเลย มีการเสริมราวจับนิดหน่อย ให้มันจับได้สบายขึ้นแล้วก็ทำสีพ่นรอบๆ สังเกตว่าเราเก็บไว้แต่ตัวไม้พื้นกับตัวที่เป็นตัวบันไดที่เป็นลูกนอนนะ ที่เหลือก็จะพ่นสีหมดหน้าต่างนี่ก็เป็นหน้าต่างเดิม original นะครับ ใส่ม่านโปร่งไปแล้วก็ห้อย chandelier ที่แบบมีความแบบเบาๆนิดนึงแต่ว่าคืออยากให้ทุกอย่างมันขาวขึ้นแหละ แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟที่มาจากไหนไปจุดเหมือนกัน มันก็จะมีสัตว์ขึ้นสัตว์ลงเป็น uplight downlight อย่างเงี้ย ทั้งหมดมันก็จะดูแบบสว่างขึ้น พอมาถึงจุดที่เป็นแบบทางเข้ามันก็จะมีทางเข้าห้องนอนหลักกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่มีสองห้องใช่ไหมตรงโถงข้างหน้านี่คือมีผนังว่างก็ทำเป็นแกลเลอรี่ไว้นะครับ มันก็จะมีรูปครอบครัวที่เรา display แบบหลายอันเป็นเหมือน memory ปกติเราก็อยากจะกรุ๊ปพวกภาพครอบครัวนี้ไว้ในจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเดียว แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ที่เราทำไว้ให้สวยๆก็คือเป็นตู้โชว์ ลูกค้าเขาก็จะมีของสะสมของเขาที่เป็นคริสตัลหรือว่าเป็นเซรามิกตัวโป๊ยเซียนจีนอะไรเงี้ย อยากให้ดู finishing อันนี้คือลามิเนตลายไม้ที่เราใช้บ่อยมากทั้งที่งานที่แมนดารินที่ Noble บี สิบเก้า แล้วก็รวมถึงที่บ้านที่Lakeside ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวไม้ที่เป็นตัวโอ๊กชนิดหนึ่งจาก อี ดี แอล อันนี้ก็แบรนด์พี่แบรนด์น้องกันชื่อพานาพาร์ทก็เป็นลายตัวตัว Climate Ash ที่เป็นปูนปัดนะครับ ก็ใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์พาไปดูห้องนอนแรกก่อนครับ เป็นตัว Master Bedroom เลย ห้องนี้ลูกสาวเป็นคนอยู่ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็จะตั้งใจทำให้มันขาวแล้วก็สว่างที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแผงหัวเตียงที่เป็นแผงเตียงต้องเด่นก่อน King Size Bed Headboard ที่ใหญ่มาก เป็นหนังกลับ แล้วก็ด้านหลังก็คือซ้อนด้วย layer ของตัวหินอ่อน ซึ่งจริงๆ อันนี้ไม่ใช่หินจริงนะ อันนี้คือลามิเนตที่เป็นลายหินของตัว อี ดี แอล นะครับ เราดีไซน์ตัวหัวเตียงที่มีความโค้งโอบรับขึ้นมาเพื่อรับตัวตู้ข้างเตียงตัวนี้ที่มาจาก Marco Craft มีการ layer กันระหว่างตัวผนัง groove ที่ทำสีพ่น ลายหิน ลายผ้ามาเจอกันพอหันมาด้านนี้ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นฟังก์ชันของการเก็บของ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ที่เป็นชั้นใหญ่ๆ แล้วก็สามารถเก็บตู้เซฟข้างล่างได้ ในนี้ก็คือเหมือนเคาน์เตอร์ที่วางกระป๋องกระเป๋า แล้วก็มีชั้นหนังสือนะครับ มีตู้โชว์ ก็เราก็ดีไซน์เป็นตัวเฟรมสีทองเบาๆ แล้วก็มีกระจกชา มีไฟข้างในอะไรเงี้ย ก็จะเป็นตู้กระเป๋าก็ได้ เป็นตู้โชว์ก็ได้ ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นตัวโต๊ะแป้ง ตัวโต๊ะแป้งที่วางไว้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยคือมันจะสั้นกว่านี้ แต่สุดท้ายมันต้องกลายเป็นเหมือนกับฟังก์ชันโต๊ะทำงานด้วยก็เลยถูกดึงออกมานะครับ แล้วก็มีกระจกอยู่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็อาจจะวางคอมพิวเตอร์ มีชั้นวางของที่เอาไว้ สำหรับ display หน่อยๆ ตัว top ตัวนี้มันจะเป็นกระจกที่ทำแบบ sandblast คือเป็นกระจกพ่นทรายเนื้อซาตินนะครับ ตัวกระจกที่มีไฟอยู่ข้างหลัง เห็นเป็นทรงกลมอย่างนี้ อันนี้คือเป็นเหมือนคล้ายๆกิมมิคของห้อง ทาง user เนี่ยเป็นคนชอบทรงกลมมาก เราจะเห็นว่ามันถูก repeat ทั้งตัวโคมไฟ ตัวตู้ข้างเตียง แม้กระทั่งโคมไฟทรงลูกแก้วที่เป็นบอลลูน หรือแม้กระทั่งตัวฝ้าตัวนี้นะครับ ชิงช้าหรือหน้าต่างก็จะเป็นวงกลมทั้งหมด อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทาง user ต้องการนะน้องเขาก็บอกว่าอยากได้ที่นั่งที่เป็นแบบ ตัวนี้เลยเป็น bubble chair นะครับ มีหน้าต่างวงกลมที่มองไปเห็นวิว lake ตัวระเบียงนี้ก็เช่นกันเห็นวิวค่อนข้างสวย แล้วเราก็มีสีชมพูนิดๆหน่อยๆให้พอแบบเข้าใจว่าห้องนี้เป็นของใคร ในส่วนฟังก์ชันอันนี้เราดีไซน์ร่วมกับทาง Adam Decor นะครับ ก็คือเราเป็นคนดีไซน์ตัวตู้แล้วก็ Adam Decor เป็นคนบิวให้ ก็จะเป็นเฟรมสี white gold ตัวลามิเนตลายไม้ตัวเดิมก็คือเอามา mix คู่กับลามิเนตลายผ้า ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น finishing ของ อี ดี แอล ทั้งตัวผ้าตัว Alu Brush ตู้เสื้อผ้าที่หน้าบานอันนี้ อันนี้คือกระจกที่ทำสีมาด้านหลังนะครับ มีฟังก์ชันที่เป็นกระจกเงาด้วยอ่าส่วนของห้องน้ำเรารู้เลยว่าเคาน์เตอร์ต้องยาวเพราะของน้องผู้หญิงเนี่ยต้องวางสกินแคร์วางเมคอัพได้ แล้วก็ทั้งหมดที่มันจะรกๆเนี่ยมันก็จะถูกเก็บอยู่ใน ตู้บานนี้ซึ่งโอ้โหจุมาก ด้านหลังก็เลยเป็นไฟไว้ อันนี้คล้ายๆกันกับห้องข้างล่างคืออิดไม่ชอบให้มีการโชว์ตัวส่วนที่เป็นของชักโครกนะ เพราะนั้นเราก็คือทำผนังขึ้นมาครึ่งหนึ่งเพื่อรับตัว shower มีช่องวางสบู่แล้วก็มี glass partition ข้างล่างนี้ยังมีฟังก์ชันที่เป็น storage ด้วย ก็คือเหมือนเป็นตัวตู้ลอยนี่แหละ แล้วก็เก็บพวกแบบของใช้ในห้องน้ำหรือว่าจะเป็นแบบผ้าเช็ดเท้าหรืออะไรผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยธีมก็คือว่าเป็นโทนสีที่เป็นเหมือนลายหินแต่ไม่ใช่ลายแบบหินอ่อนเป๊ะๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเทาๆนิดนึง ซึ่งพื้นกับผนังก็แทบจะเหมือนกันเลยต่างกันแค่ตัวความเงาของ material เฉยๆนะครับ มาดูห้องนอนที่สองกันนะครับ อันนี้คือห้องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องนอนแรก ก็คือเหมือนเป็น second master เป็นห้องของน้องที่เป็นลูกชายคนหนึ่งนะครับ mood จะต่างกับห้องนอนแรกค่อนข้างเยอะ คือ ตั้งใจว่าให้ดูเท่ มันก็จะมีความเป็นสีเทา มีซีเมนต์พื้นที่แบบมีความเทากว่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีไม้ที่เข้มขึ้น ลองเข้ามาดูว่าอีกโทนหนึ่งก็จะมีความเป็นขรึมๆ สิ่งแรกที่เห็นก่อนเลยคือผนังหัวเตียงเนี่ยมันจะเป็นตัวผนังลายซีเมนต์เราก็ตั้งใจว่าเออให้มันดูแบบดิบๆหน่อยนะ ตรงเตียงเนี่ยก็จะมีความเป็นไม้วอลนัทเป็นเตียงที่มาจากยี่ห้อโรมานีนะครับ เราก็ตั้งใจที่จะมีโต๊ะข้างที่ไม่เหมือนกันสองด้าน แล้วก็มีไฟที่เป็นไฮไลท์อันนี้ก็คือมาจากแลมเปจูที่เราเคยใช้ที่โปรเจกต์ละวีคมันจะบิด ดัดไปดัดมาให้ mood tone ที่แบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้องนี้ก็คือมีแสงค่อนข้างน้อยก็เลยเหมือนเจาะเป็นประตูระเบียงที่แบบไปเปิดรับแสงตอนเช้าให้ได้มากหน่อย ส่วนนี้ก็จะมีเป็นตัวตู้เสื้อผ้าที่เรา เป็นคนดีไซน์แล้วก็ทำร่วมกับทางอดัมเดคอร์นะครับเขาก็คือเป็นคนบิวให้ให้เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็จะเป็นกระจกลอน แล้วก็เป็นบานเลื่อนที่เป็นเฟรมสีเทา ตัวไม้ที่เป็นตัว Danish Walnut ของทาง อี ดี แอล ที่ให้ texture ได้ค่อนข้างแบบเหมือนไม้จริงพอสมควรแล้วก็มีราวที่เป็นสีมอคค่าตัวนี้ของทางแบบไฮเฟเล่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พอเราข้ามมาเป็นส่วนที่เป็นผนังตรงนี้ เราก็จะเห็นส่วนที่เป็นตัวฟังก์ชันของโต๊ะทำงานที่มีตัวตู้โชว์เก็บของ ตัวโต๊ะตัวเนี้ยคือเราดีไซน์เองนะครับ ก็คือมีส่วนที่เป็นตัวนั่งทำงานที่เคาน์เตอร์ที่ลึกหน่อยและอีกด้านหนึ่งก็จะแคบหน่อยแต่อยากให้เข้ามาดูใกล้ๆตรงเนี้ยความสวยของมันจะอยู่ที่แบบที่เราทำเป็นเพ่เข้าไปแล้วมันรู้สึกเหมือน top เนี่ยมันลอยอยู่ แล้วก็ตัวลิ้นชักเองทุกอันก็จะมีการประกบ สี่สิบห้า นะครับ อย่างข้างในอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีแต่ไม้นะ เราก็มี finishing ที่เป็นเหมือนแบบตัวหนังเข้ามาเบรก แต่ว่ามีอีกอันหนึ่งใต้โต๊ะที่พออีกเปิดไฟปั๊บเขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี เหมือนกับความรู้สึกเหมือนนั่งนั่งเป็นเกมเมอร์นะแล้วก็มีมีจออะไรเงี้ยครับไอตัวนี้คือตัวไฮกุก็เป็น character ตามแบบที่เจ้าของที่มีความแบบเท่ๆเด็กผู้ชายแต่ก็ยังมีความขี้เล่นที่เป็นเหมือนแบบเด็กชอบการ์ตูนอยู่อะไรเงี้ย space นะให้ดูข้างหน้าก่อนประตูเนี่ยมันจะเป็นตัวกั้น อันนี้คือลามิเนตที่เป็นเชฟรอนที่เหมือนกับพื้นที่มาจากวิวสนานะพอเราเลื่อนปั๊บเนี่ยเราจะเห็น space ที่ต่อเนื่องออกไป ก็คือส่วนที่เป็นห้องน้ำอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของห้องนอน ซึ่งเรารู้เลยว่าเราอยากจะทำให้ตรงนี้เป็นห้องน้ำเต็มๆ เพราะนั้นก็จะมีฟังก์ชันตู้เก็บของเคาน์เตอร์ที่เป็นหินนะครับอีเป็นคนชอบอ่างที่มันยกขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วก็มีการใส่กระจกเล่นไฟสักนิดหน่อย แล้วก็ค่อยเป็นชักโครกแล้วถึงจะก้าวลงมาในส่วนของ shower ซึ่งก็ถือว่ากว้างนะ มีช่องใส่สบู่ แล้วก็สังเกตว่าตัวสุขภัณฑ์รอบนี้เราเลือก finishing ที่เป็นงานสีดำในหลาย ๆ ส่วนค่อนข้างเยอะ ที่สวยน่าจะเป็นตัวนี้ คือ fitting ที่เป็นเป็นตัวประตูรางเลื่อนเนี่ย มันเหมือนเป็นแบบ barn door คือแบบประตูท้องนาที่แบบแขวนไว้อย่างเงี้ยไอตัวห้องเนี่ยครับ ถ้าเราไปดูในส่วนที่มันแบบเป็นภาพหรือวิดีโอ before ใช่ปะตอนนั้นน่ะคือฝ้ามันถูกรื้อขึ้นไปแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆหลังคาเนี่ยมันสูง ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าเราดันหลังคาขึ้นไปเนี่ยมันจะได้ความสูงที่สวยมาก อันนี้คือเราทำเป็นทรงปั้นหยานะก็คือเป็นแบบเหมือนจั่วเนี่ยแล้วก็เข้ามาสี่ด้าน แล้วก็ใช้ลามิเนตลายไม้ตัวเดียวกันของ อี ดี แอล เนี่ยเป็นตัวปิด แล้วก็โคมไฟเนี่ยโชคดีมากอันนี้อันนี้คือมากับบ้านที่ซื้อ แล้วก็เดิมทีอยู่ที่โต๊ะทานข้าวแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยดีก็เลยเก็บเอาไว้นะครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นของเก่าที่ลูกค้าเขาแบบชอบมากไม่ว่าจะเป็นตัวตั่งโต๊ะข้าง หรือแม้กระทั่งที่วางกระถางต้นไม้ หรืออย่างให้ดูนี้ดีกว่าที่เป็นตรงกรอบรูปอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นงานเซรามิกที่แบบเขามีเป็นสะสมเป็นซีรีส์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่รับมรดกมาจากบ้านหลังนี้ตอนที่ซื้อแล้วมันมีเฟอร์นิเจอร์เก่ามาด้วยนะ ผมเป็นคนบอกว่าอย่าทิ้งนะอีชอบมากเลยเพราะว่ารู้ว่าถ้าเกิดเอามาสเปรย์แล้วหุ้มด้วยผ้าจิมทอมสันเนี่ยมันก็จะได้อีก look หนึ่งถ้าเราสังเกตโทนสีดีๆห้องนี้มันจะมีทั้งแดงทั้งน้ำเงินทั้งเหลืองทั้งน้ำตาลอะไรเงี้ยก็อยากให้มันดูแบบสดใสนิดนึง เหตุผลก็คือเพราะว่ามันเป็นโซนที่เป็นที่พักของแบบคุณตาคุณยายโดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เขาได้มีเหมือนที่นั่งก่อนจะเข้าแยกย้ายกันไปห้องนอนคนละห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้เฟอร์นิเจอร์เก่าเหมือนกัน ก็เอามาสเปรย์ใหม่เป็นสีฟ้า กระจกเดิมก็พ่นเป็นสีเหลือง อันนี้คือลูกค้าเขาเป็นแคทอลิกเขาก็ set up ตัวพระแม่มารีไว้สำหรับบูชานะแล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ จีนที่มีอยู่นั่นแหละในการ set up ตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นระเบียงที่มันต่อออกไปในส่วนแบบ ออกมาหลังบ้านนะครับ พอเราออกมาก็จะเห็นวิวสวน แล้วก็เห็นบ้านหลังเดิมของลูกค้าที่พื้นที่ที่เชื่อมกันมี Lakeside Villa ก็ต้องมีตัว lake ที่อยู่ด้านหลังของบ้านนะกระเบื้องนี้ก็เปลี่ยนใหม่เลือกสีสดใสที่มันมีลายที่มีความจีนๆที่มันจะเป็นธีมที่เข้ากับพื้นที่ที่เป็นส่วนห้องรับแขกข้างในเราอยู่ในส่วนของหน้าห้องที่จะเป็นห้องนอนเล็กอีกสองห้องนะครับห้องทางขวาจะเป็นห้องคุณตา ส่วนทางซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องคุณยาย ในถ้าเราดูจากแปลนห้องเนี่ย master จะอยู่ฝั่งที่เป็นเหมือนทางด้านข้างของบ้านที่เป็นติดกับบันไดใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้คือฝั่งที่เป็นถนนหน้าบ้านเพราะนั้น อันนี้ก็คือเหมือนเป็นห้องนอนที่อยู่อีกด้านหนึ่งของบ้าน จริงๆ detail จะคล้ายๆกันทั้งห้อง living room แล้วก็ห้องนอนคือเราทำตัวผนังที่เป็น panel เหมือนกันนะครับ เลือกที่จะใช้ wallpaper ที่มีความเป็นลายสกอตแบบเหมือนกับให้นึกถึงแบบเป็นตารางอ่ะเป็น check pattern ของผู้ชาย แล้วเราก็ดึงไอ้สีเขียวเนี่ยออกมาซ่อมเฟอร์นิเจอร์เก่า เป็นเรื่องราวเหมือนคล้ายๆกับตัวห้องข้างนอกก็คือว่าเป็นตู้เดิมที่มีอยู่แล้วแล้วถูกเอามาสเปรย์ใหม่เป็นสีเขียวตาม accent เฟอร์นิเจอร์นะครับเก้าอี้ตัวนี้ตู้หัวเตียง หรือว่าอย่างอื่นก็เป็นของเก่าเกือบทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นใหม่ก็จะเป็นตัวเตียงที่เราทำเป็นเตียง twin ให้คุณตานอน ซึ่งเตียงอันนี้ก็จะเหมือนกันทั้งสองห้องเลยทั้งคุณตาคุณยาย มีเพิ่มไฟหัวเตียง อันนี้ก็คือเป็นตู้เดิม เป็นเฟอร์นิเจอร์เดิมทั้งหมดเลยของห้องที่มีการผ่าตัดมันเป็นไม้แล้วก็พ่นสีใหม่เปลี่ยนหน้าบานตัดอะไรอีกนิดหน่อย ถ้าเรามาดูส่วนของตัวในห้องน้ำก็จะเห็นว่าไม่ได้กว้าง layout ของห้องน้ำที่เนี่ยเหมือนกันหมดเลยคือ sink ชักโครกแล้วก็อาบน้ำซึ่งไม่อยากให้ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบเปียกอ่ะมันอันตรายสำหรับคนผู้ใหญ่ใช้ใช่ไหมนอกจากการติดราวจับแล้วเนี่ยก็คือทำตัวกั้นห้องน้ำซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นช่องวางของนะครับ ถ้ามาดูข้างในตรงนี้ก็จะมีราวจับ แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนเปียกจริงๆเนี่ยเขาก็จะอยู่ในนี้แล้วพอเราปิดผ้าม่านเนี่ย น้ำก็จะอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ใช้ผ้าม่านเพื่อให้ง่ายกับผู้ใหญ่มันกระเบื้องหรืออะไรก็ตามก็จะมีความด้านสากไม่ลื่น เป็นโทนสีที่ match มาเหมือนกับตัว master ที่เป็นของห้องน้องชายนะครับ พามาชมอีกห้องหนึ่งครับห้องนอนที่ติดกัน อันนี้ก็จะอยู่ฝั่งที่เป็นเหมือนกับ wing หลังบ้าน อันนี้คือห้องนอนของคุณยาย layout เดียวกับห้องคุณตาเลยคือเดินเข้ามาก่อน แล้วก็เปิดเข้าไปเป็นตัวห้อง approach เดียวกันคือมี paneling เหมือนกัน แต่ว่า wallpaper ต่างกันตามบุคลิก อยากให้คุณยายรู้สึกแบบสดใสร่าเริงเหมือนกับความที่เขาเป็นคนรักสวยรักงามนะครับ ก็เราก็จบกันที่ตัว ตัวดอกที่มีความเป็นสีส้มๆ แดงๆ ตัวตู้เสื้อผ้านี้ของเดิมมันใช้ไม่ได้เราบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะหน้าบานจะเป็นลามิเนตลายผ้า ขอบไม้ที่เป็น checker แบบผอมๆ ที่เป็นเหมือน pencil อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราทำบ่อย แล้วก็ตัวไม้ของ อี ดี แอล อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เปิดมาแล้วก็แบบซ่อนตู้เซฟไว้ได้ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เดิม ก็จะเป็นตัวโต๊ะเก่าที่เราแบบเอามาสเปรย์แบบเดียวกันกับห้องข้างนอกเลยนะครับ แล้วก็ตัวผ้าบุต่างๆ ก็จะไป source มาจาก Jim Thompson Outlet พอเราเข้ามาในห้องน้ำก็จะแบบเดียวกันเลย layout เหมือนของคุณตา แต่สังเกตว่าสีก็สว่างกว่า แน่นอนว่าต้องไม่ลืมที่จะมีฟังก์ชันของการทำตัวตู้เก็บของทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีราวจับเหมือนกันเดะเลยก็คือมีผนังกั้นที่จะมีตัวช่องสบู่แล้วก็มีผ้าม่าน โอเคตัวงานที่ Lakeside Villa สอง นะครับ เราทำกันอยู่ประมาณเกือบปีนึงนะแบบ design phase ประมาณช่วงแบบกันยาถึงธันวาสี่เดือนอะไรเงี้ยพอทำแบบเสร็จก็ได้ผู้รับเหมาเข้ามาก็ มกราไล่มาเรื่อยๆ สุดท้ายตอนนี้ประมาณเดือนตุลาแล้วเกือบสิบ เดือนที่ทำตกแต่งภายในกัน มันก็มีความท้าทายหลาย ๆ อย่างทั้งตัวงานระบบหรือว่าตัว exterior เองเงี้ยแต่ในแง่ budget ตอนที่ plan เนี่ยในส่วนของ interior ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ล้านเลยครับมี built-in มีเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว มีอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามามีส่วนของครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เราก็ทำงานกับ partner ที่เราใช้กันเป็นประจำในบางเจ้า แล้วก็มีเจ้าใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยลองเข้ามา ในแง่ของดีไซน์มันจะมี built-in ที่เราวางคอนเซ็ปต์แบบ เป็นดีไซน์เรื่องของแบบ mood tone ว่าแบบสบายๆ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างก็เป็นดีไซน์ของเราเองก็จะมีครัวเท่านั้นนะที่เป็นแบรนด์ที่เป็นของ Quick เข้ามานะครับเราก็ใช้มาหลายครั้งละ แล้วก็มีส่วนตู้เสื้อผ้าที่เราออกแบบ แล้วก็ทำร่วมกับ Adam Decor ก็จริงๆ งานนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์งานหนึ่งของ Purple Rain เหมือนกัน แล้วเราก็ค่อนข้างสนุกมากต้องต้องขอบคุณทาง owner เพราะว่าลูกค้าจริงๆเขาอยู่ในแวดวงวิชาชีพใกล้ๆกัน แล้วเรียกว่าเขามีความเข้าใจนะครับแล้วเมื่อเมื่อไหร่ที่แบบลูกค้า trust designer แล้วเขาพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ได้ตามแผนหรือตามแบบเนี่ยมันก็ออกมาได้แบบสมดังที่เราแบบวางแผนไว้แต่แรกอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นงานที่ที่ภูมิใจสนุกอีกอันหนึ่งทีนี้อยากให้ทุกคนลองไปดู มันไม่ได้มีแค่ตัวคลิปวิดีโอที่เราถ่ายแบบตัวที่มันเป็นรีวิวนะมันอาจจะมีเป็นแบบคลิปย่อยๆ ที่มันมีภาพแบบช่วง before หรือว่าช่วง progress ระหว่างทำงานด้วยนะครับ ก็ติดตาม Purple Rain Studio ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง Instagram นะครับ ฝากผลงานด้วยก็จะมีมาให้ดูเรื่อยๆ เราไว้เจอกันใหม่เมื่อมีโปรเจกต์ต่อไป